ป้อนพ่อแหน่ เอามาม่ามาป้อนพ่อแหน่
มา
เออ พ่อคือสิกินหมด มันหลายโพด เอาออกอีก เอา น้องเอาใส่พี เอาออก เอาออกอีกครับ เข้าดัง เข้าดัง เอาออกจากดังก่อน เข้าตาแล้ว เข้าตาแล้ว ออกจากตา เอาออกจากตา เออ เอาออก เออ ห่วย ออกจากปาก เอา ไผสิกินนี่ เอากิน ภูผา นี่เดี๋ยวอยู่ตาพ่อนี่ยังบ่ได้หมดนี่ นี่ นี่ เอาออก เอ้า ป้อนอีกแล้วบาดนี้ มันหลายโพด เอาออกอีก เอาออก มันหลายโพด มันหลายโพด เอ้า มาอีกแล้วบาดนี้ เอาออก เอ้า ท่าละบาดนี้ เออ เอาออกกันตัว เอ้า ท่าไปบาดนี้